สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงณัฐชา แก้วผลึก
ดิฉันเด็กหญิงวสิตาสุขดี
พวกเราอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2
โรงเรียนวินิตศึกษาในพระราชูปถัมภ์จังหวัดลพบุรีค่ะ
วันนี้เรามานำเสนอแนวคิดของโครงงานวิทยาศาสตร์เรื่อง ถุงเพาะชำรักษ์โลกจากฟางข้าวค่ะ
สำหรับไอเดียในการทำโครงงานวิทยาศาสตร์เรื่องนี้นะคะ คือในรอบหลายปีที่ผ่านมาเรารับทราบถึงปัญหาฝุ่นละออง หรือที่เรียกว่า PM 2.5 ซึ่งทำให้เกิดปัญหาสุขภาพหลายอย่างตามมา สาเหตุที่ทำให้เกิดฝุ่นละออง บางส่วนเกิดจากการเผาฟางข้าวของเกษตรกร ทำให้พวกเราสนใจที่จะนำฟางข้าวที่เหลือใช้จากการเกษตร มาเพิ่มมูลค่าโดยการแปรรูปเป็นถุงเพาะชำที่ย่อยสลายได้ ทั้งนี้นอกจากการลดการเผาขยะแล้ว ถ้าการผลิตถุงเพาะชำนี้สำเร็จและนำไปใช้ได้จริง จะเป็นแนวทางในการลดใช้ถุงพลาสติก ซึ่งย่อยสลายยาก และใช้เวลาในการย่อยสลายหลายร้อยปี และลดการสร้างขยะพลาสติกอีกด้วย
โครงงานนี้จัดทำเพื่อผลิตถุงเพาะชำกล้าไม้จากฟางข้าวและคาดว่าสามารถนำฟางข้าวซึ่งเป็นวัสดุเหลือใช้จากการเกษตร มาแปรรูปเป็นถุงเพาะชำกล้าไม้และนำมาใช้ได้จริง โดยเราจะนำฟางข้าวมาตัดเป็นชิ้นเล็กๆ และนำไปล้างให้สะอาด หลังจากนั้นต้มน้ำ เมื่อเริ่มเดือดก็ใส่โซดาไฟตามด้วยฟางข้าวและคนให้เข้ากัน ต้มประมาณ 15-30 นาที เมื่อฟางข้าวเริ่มมีลักษณะยุ่ยเปื่อย ก็ดับไฟและพักไว้จนเย็นแล้วล้างน้ำให้สะอาด นำเยื่อที่ได้ปั่นให้ละเอียด เตรียมแม่พิมพ์ และนำฟางข้าวที่ปั่นลงไปเกลี่ยให้ทั่วแม่พิมพ์ นำแผ่นเยื่อที่ได้มาพับเป็นถุงเพาะชำแล้วก็สามารถใช้ได้เลยค่ะ
ผลที่พวกเราคาดว่าจะได้รับคือ ได้นำวัสดุเหลือใช้จากธัญพืชมาเพิ่มมูลค่า และได้ผลิตถุงเพาะชำที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม พวกเราขอจบการนำเสนอแนวคิดการทำโครงงานไว้เพียงเท่านี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ